The world on this day.
ในประเทศญี่ปุ่นวันที่ 17 สิงหาคมของทุกปี ถูกกำหนดให้เป็นวันแห่งสับปะรด โดยเกิดขึ้นจากการเล่นสำนวนในภาษาญี่ปุ่นก็คือ วันที่ 17 เดือน 8 เมื่อเขียนออกมาจะอ่านได้ว่า ไพนาปุรุ ซึ่งแปลว่าสับปะรดนั่นเอง นอกจากนี้ก็เพื่อให้นึกถึงสับปะรด ซึ่งเป็นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดโอกินาวาในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย ในราชอาณาจักรไทย สับปะรดเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมมากเช่นกัน หาซื้อกันได้ทั่วไปและมีให้กินทั้งปี พันธุ์ที่นิยมมากก็เช่น ปัตตาเวีย นางแล ภูแล สับปะรดมีชื่อสามัญว่า Pineapple มีต้นกำเนิดมาจากทวีปอเมริกาใต้ มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมต่างๆ ได้ดี และจัดว่าเป็นผลไม้เศรษฐกิจของบ้านเราด้วย แหล่งปลูกที่สำคัญก็คือ ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ชลบุรี ลำปาง และพิษณุโลก สับปะรดจัดเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพอีกชนิดหนึ่ง มีประโยชน์หลากหลาย อุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินจำนวนมากๆ ได้แก่คาร์โบไฮเดรต วิตามินซี วิตามิน B1 และ B2 ด้านสรรพคุณสับปะรดทางสมุนไพรนั้น ก็ช่วยรักษาอาการต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย เช่น โรคบิด โรคนิ่ว ช่วยบรรเทาอาการแผลเป็นหนอง ขับปัสสาวะ ช่วยลดอัตราความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็ง ช่วยบรรเทาและรักษาอาการหวัด ช่วยลดเสมหะในลำคอได้ ผลดิบสามารถนำมาใช้ห้ามเลือดได้ รากสับปะรดก็นำมาใช้เป็นยาแก้กระษัยบำรุงไตได้ และน้ำของสับปะรดช่วยแก้พิษฝีต่างๆ ได้เป็นต้น นอกจากนี้สับปะรดยังนำมาปรุงอาหารเมนูคาวหวานได้หลายอย่าง เช่น ผัดเปรี้ยวหวาน แกงคั่วสับปะรด ข้าวผัดสับปะรด หรือว่าเสียบไม้ปิ้งย่างบาร์บีคิว ทำแยม ทำสับปะรดกวน ทำสมูทตี้ หรือแค่น้ำสับปะรดปั่นก็ชื่นใจดับกระหายได้อย่างดีแล้ว
The world on this day. This is the independence concept of Thai Post newspaper.